สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูแอมกันนะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยสัตว์โลกน่ารักค่ะ ครูแอมนะคะ มีเพลงสัตว์โลกน่ารักมาฝากเด็กๆด้วย เด็กๆอยากฟังกันหรือยังคะ ถ้าอยากฟังแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
พวกสัตว์น้ำมีกุ้งหอยปูปลา วัวควายช้างม้า ล้วนเป็นสัตว์บก ส่วนสัตว์ปีกมีเป็ดไก่ห่านนก ส่วนคางคก สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
เพลงของเราก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ แต่เอ มีเด็กๆคนไหนอยากรู้ไหมคะ ว่าสัตว์แต่ละประเภทมีอะไรบ้าง ถ้าอยากรู้นะคะ เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาเริ่มที่สัตว์บกกันก่อนเลยนะคะ เด็กๆรู้จักไหมคะ สัตว์บกคืออะไร สัตว์บกนะคะ ส่วนมากก็จะอาศัยอยู่บนพื้นดิน ส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม แบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะคะ กลุ่มที่ออกลูกเป็นตัวนะคะ ได้แก่ แมว สุนัข ช้าง หรือกลุ่มที่มีกระเป๋าหน้าท้อง เช่น จิงโจ้นั่นเองค่ะ สัตว์น้ำ สัตว์น้ำนะคะ ก็คือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในบริเวณแหล่งที่มีน้ำ สัตว์น้ำนะคะ ก็ได้แก่ ปลา ปู กุ้ง หอย แล้วเด็กๆล่ะคะ รู้จักสัตว์น้ำอะไรกันบ้าง ต่อมานะคะ ก็คือสัตว์ปีก สัตว์ปีกมีลักษณะที่แตกต่างจากสัตว์ชนิดอื่นๆนะคะ สัตว์ปีกก็จะมีปีกเพื่อใช้สำหรับในการบิน มีขา แล้วก็มีขนเป็นแผง อย่างเช่นนกนั่นเองค่ะ สัตว์ปีกมีทั้งที่บินได้และบินไม่ได้ สัตว์ปีกที่บินได้นะคะ เช่นนก ไก่ เป็ด ไก่หรือเป็ดก็บินได้นะคะ แต่อาจจะบินได้ในระยะที่สั้น ส่วนสัตว์ปีกที่บินไม่ได้นะคะ เช่น นกกระจอกเทศ นกเพนกวิน ประโยชน์ของสัตว์นะคะ เราสามารถนำมาทำเป็นอาหารได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไข่ไก่หรือว่าเนื้อสัตว์ต่างๆค่ะ นอกจากทำอาหารแล้วนะคะ เรายังสามารถนำมาใช้แรงงานต่างๆได้นะคะ เช่น ช้าง ควาย ม้า หรือว่าสุนัขกับแมว เราก็สามารถนำมาเลี้ยงไว้เป็นสัตว์เลี้ยงได้ค่ะ นอกจากจะมีประโยชน์แล้วนะคะ ก็ยังมีโทษด้วย เด็กๆจะต้องระวังโรคติดต่อที่อาจเกิดจากสัตว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคพิษสุนัขบ้า โรคเชื้อราบนผิวหนังที่เกิดจากการสัมผัส โรคหอบหืดที่เกิดจากการแพ้ขนสัตว์ หรือโรคติดเชื้อจากแผลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคบาดทะยัก หรือโรคการติดเชื้อของผิวหนังค่ะ สัตว์บางชนิดก็มีพิษอันตรายนะคะ เด็กๆจะต้องระมัดระวังให้ดีค่ะ อย่างเช่นงู หรือว่าแมงป่องค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กิจกรรมวันนี้ของเราก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ นอกจากสัตว์ที่ครูแอมได้พูดมาแล้ว ก็ยังมีสัตว์อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆล่ะรู้จักสัตว์อะไรกันอีกบ้าง วันนี้ครูแอมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรเด็กๆรอติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ